しみに閉ざされて泣くだけの君じゃない。熱い胸きっと未来を。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับคลิปนี้นะฮะเราจะมารีวิวสมุดสะสมสติ๊กเกอร์ซูเปอร์เซนไตนะฮะก็เป็นสมุดแปะสติ๊กเกอร์นั่นแหละนะฮะที่ใครหลายๆคนเคยรู้จักกันเมื่อสมัยก่อนนะฮะใครเกิดทันกันบ้างที่มันแบบจะมีสมุดมาเล่มหนึ่งแล้วก็ให้เราซื้อขนมนะฮะแล้วในขนมเนี่ย ในกล่องขนมเนี่ยมันก็จะมีสติ๊กเกอร์แถมมานะฮะแล้วเมื่อเราแปะครบในสมุดแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถนำไปแลกรางวัลได้นะฮะบางรางวัลเนี่ยก็ใช้แบบ4เล่ม5เล่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะใครเกิดทันมั่งนะฮะ <laughs> ซึ่งผมเกิดทันนะในยุคนั้นเนี่ยคือมีหลายเรื่องมากเลยนะฮะโดเรมอนโปเกมอนนะฮะเซนไต นะฮะดราก้อนบอล อะไรต่างๆนานานารูโตะนะฮะมีหลายเรื่องนะฮะที่แบบมีออกมาทำออกมากันนะฮะซึ่งมันก็ห่างหายไปนานเลยนะฮะมาครั้งนี้เนี่ย Animateกรุ๊ปนะฮะ Animate ในตำนานเนี่ยได้กลับมาทำสมุดสะสมสติกเกอร์อันนั้นอีกรอบหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตามันเนี่ยจะเป็นยังไงนะซึ่งนี่ ได้มาลังหนึ่งนะฮะ ซื้อมาลังหนึ่งลังใหญ่เลยนะฮะก็ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด72 กล่องนะฮะ มี72 กล่องด้วยกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แต่ละกล่องเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงมีสติ๊กเกอร์กี่ใบแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งหมดเนี่ยเราจะสามารถแปะนะฮะครบ1เล่มได้หรือเปล่านะฮะ จะครบ1เล่มไหมนะฮะลังนึงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในกล่องนี้เนี่ยมันจะมี72 กล่องใช่ไหมมันจะมี72 กล่องแต่ว่าผมมีแบบซื้อแยกๆมาแล้วนะฮะรวมทั้งหมด100 กล่องด้วยกันนะฮะในคลิปนี้นะฮะ100 กล่องด้วยกันนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า100 กล่องเนี่ยเราจะสามารถแปะครบสัก1เล่มไหมนะ ป๊าบแกะเลยนะ นี่ด้านกล่องก็สวยนะเนี่ยมีสกรีนเป็นแบบโอ้โหลวดลายหุ่นรบของเซนไตนะฮะขบวนการไดโนเสาร์จูเรนเจอร์นะฮะเป็นหุ่นรบไดจูจินนั่นเองนะมามันเปิดดูกันเลยดีกว่า ชึบ นี่ ด้านในก็จะมีสมุดแปะสติกเกอร์นะฮะ เป็นแบบเลเซอร์นะฮะสมุดแปะสติกเกอร์กับตัวสติกเกอร์เนี่ยมันจะมี2แบบด้วยกันนะฮะก็คือแบบธรรมดากับแบบเลเซอร์นะฮะซึ่งอันนี้นี่เห็นไหมจะมีความวิบวิบวับวับนะฮะนี่ วิบวิบวับวับนะฮะเป็นแบบสมุดเลเซอร์นั่นเองนะฮะนี่ นะฮะเทียบกับเล่มธรรมดานะอันนี้คือธรรมดานะฮะนี่อันนี้คือแบบเลเซอร์นะฮะมันจะวิบวับกว่านะฮะถ้าสังเกตดีๆนี่ถ้าสังเกตชื่อตรงนี้เนี่ยเห็นปะชื่ออันนี้คือเล่มธรรมดานะชื่อตรงนี้จะเป็นสีขาวเห็นปะชื่อตัวนี้จะเป็นสีขาวนะนี่แต่ว่าถ้าเป็นเล่มเลเซอร์ นี่จะเป็นสีแดงอย่างนี้เลยนะฮะเป็นสีแดงแล้วก็จะมีความเป็นเงาเงาหน่อยนึงนะฮะในลังมันก็จะมีกล่องขนมมาทั้งหมด6กล่องด้วยกันนะฮะก็ตามนี้เลยนะฮะนี่ มีมา6กล่องเดี๋ยวผมดึงออกมาสักกล่องแล้วกันนี่ มีทั้งหมด6กล่องนะฮะซึ่งในกล่องใหญ่อันนี้เนี่ยมันก็จะมีกล่อง เล็กแยกมาอีกทีนึงนะฮะจะมีกล่องเล็กๆอยู่ในกล่องใหญ่นี่อีกทีนึงนะฮะเดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่ อัดชึบโอ้โหแน่นแน่นกล่องมากนะฮะ ชึบ นี่ จะมีกล่องเล็กๆประมาณนี้นะฮะอยู่ข้างในกล่องอีกทีนึงนะฮะซึ่งไอ้กล่องเล็กอันนี้แหละมันจะมีสติ๊กเกอร์กับขนมอยู่ในกล่องนี้นะฮะอยู่ในกล่องเดียวกันนะซึ่งก็จะมีทั้งหมดน่าจะ1 2 3 4 5 6 12 กล่องด้วยกันนะฮะในกล่องนี้ จะมีกล่องเล็กๆแบบนี้12 กล่องนะฮะเท่ากับว่า72 กล่องด้วยกันนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะได้สติ๊กเกอร์มาทั้งหมดกี่แบบแล้วก็จะแปะเต็มครบสักหนึ่งเล่มไหมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอเอาพวกนี้ออกมาตั้งเรียงๆกันก่อนกันแล้วกันนะฮะโอเคฮะแกะออกมาจากลังเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะมีทั้งหมด6 กล่องตามนี้เลยนะฮะที่ตั้งอยู่ด้านหน้านี้เลยนะฮะแล้วก็ในลังเนี่ยก็จะมีสมุดสำหรับแปะสติ๊กเกอร์มา1เล่มนะฮะเป็นสมุดเลเซอร์นะอันนี้นะนี่วิบวับวิบวับนะฮะเป็นแบบเลเซอร์นั่นเองนะ ซึ่งเราไม่ได้มาเปิดกันแค่6กล่องตรงหน้านี้นะฮะยังมีกล่องแยกมาอีก2กล่องด้วยกันนะฮะเป็น8กล่องแล้วก็กล่องเล็กแบบนี้นะฮะอีก3กล่องด้วยกันนะฮะที่แบบไปหาแยกมานะฮะโอเคฮะเมื่อกี้ลืมพูดไปนะฮะเกี่ยวกับสมุดมันจะมีโปสเตอร์แถมมาในสมุดด้วยนะฮะนี่มันจะอยู่ในสมุดเลยเดี๋ยวเราดึงออกมาก่อนนะนี่ นะฮะตัวโปสเตอร์ของเขาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะมันจะพับมาอยู่ในสมุดนะฮะนี่โปสเตอร์จะมีทั้งหมด4แบบนะฮะแบบแรกก็เป็นอันนี้เลยนะฮะจะเป็นลายโลโก้นะเป็นลายโลโก้ของขบวนการซูเปอร์เซนไต นี่ทั้งกี่ขบวนการเอ่ย44ขบวนการนะ44ขบวนการตั้งแต่โกเรนเจอร์นะฮะถึงคิราเมเจอร์นั่นเองนะฮะเหตุผลที่มันมีแค่44เนี่ยอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยเขาฉายถึงขบวนการที่44นะฮะคิราเมเจอร์นั่นเองนะฮะมันก็เลยมีแค่44นั่นเองนะฮะนี่ก็เป็นโลโก้แบบนี้เลยนะฮะเป็นโลโก้ภาษาญี่ปุ่นนะฮะไม่ใช่ภาษาไทยแต่ว่าตัวคำว่าซูเปอร์เซนไตเนี่ยจะเป็นภาษาไทยนะฮะนี่เห็นไหม นี่สวยงามมากนะฮะอันนี้คือแบบที่1นะแล้วก็จะมีอีก3แบบนะฮะนี่อันนี้แบบที่2นะฮะแบบที่2ก็จะเป็นรูป หุ่นยนต์นะรวมหุ่นยนต์ของเซนไตทั้ง44ขบวนการนะฮะนี่ละลานตามากนะฮะ ดูไม่ออกเลยว่าอันไหนเป็นอันไหนนะฮะ หุ่นอันไหนของเรื่องอะไรนะฮะโหละลานตามากนะฮะนี่เต็มโปสเตอร์เลยนะฮะ นี่ก็มีประมาณนี้นะฮะแบบที่2แบบที่3นะฮะ แบบที่3ก็จะเป็นหุ่นยนต์เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยมาเดี่ยวๆตัวเดียวโดดๆเลยนะฮะเป็นหุ่นยนต์ของเดนจิแมนนั่นเองนะฮะนี่ตัวดีกลางอกโดดเด่นมาเลยนะฮะของเดนจิแมนนะนี่ ยืนตระหง่าอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ และแบบสุดท้ายนะฮะ แบบสุดท้ายก็เป็นรูปหุ่นยนต์อีกแล้วนะฮะเป็นรูปหุ่นยนต์3อันเลยนะอันนี้เนี่ยจะมาหลายตัวหน่อยนะฮะแต่ว่าจะเป็นภาพแบบสีๆนะนี่มีโลโก้ซูเปอร์เซนไตอยู่ตรงนี้ตรงกลางเลยนะฮะแล้วก็ด้านบนนะฮะก็จะเป็นหุ่นของเดนจิแมนนะฮะเป็นสีน้ำเงินนะฮะส่วนอีก3ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรนะฮะเพราะว่าเรื่องเก่าๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูนะฮะ <laughs> เลยจำไม่ได้นะฮะว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างนะฮะนี่แล้วก็4ตัวด้านล่างนะฮะจูเรนเจอร์โกออนเจอร์ริวโซเจอร์แล้วก็คิราเมเจอร์นั่นเองนะฮะเป็นหุ่นจาก4ขบวนการนี้นะนี่ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะเป็น กระดาษขาวๆนะฮะไม่มีลวดลายอะไรนะก็มี4ลาย4แบบนะฮะสำหรับโปสเตอร์ที่แถมมา ในสมุดแปะสติกเกอร์นั่นเองนะฮะซึ่งในกล่องนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งขนมแล้วก็สติกเกอร์อยู่ในกล่องเดียวกันเลยนะฮะนี่ดึงออกมาเลยนี่อันนี้ก็จะเป็นถุงขนมนะฮะนี่ถุงใหญ่หน่อยนะเป็นขนมส่วนสติกเกอร์ก็เป็นอันนี้นะเป็นซองเล็กๆอย่างนี้นะฮะมีโลโก้ Animate ในตำนานอยู่ตรงกลางนะนี่ เป็นซองสติกเกอร์นะส่วนขนมก็เป็นขนมช็อกโกแลตนะฮะเนี่ยช็อกโกบอลนะฮะขนมซีเรียลนะฮะกลมๆไม่กลมๆแบบนี้เลยนะใครอยากกินก็ไปลองกินกันได้นะฮะอร่อยนะอร่อย นะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะตัวสติกเกอร์ดูกันดีกว่านะฮะว่าสติกเกอร์ข้างในเนี่ยจะเป็นหน้าตายังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาลองแกะดูสักหนึ่งซองก่อนแล้วกันนะนี่นะฮะใช้กรรไกรหนีบไปเลยนะฮะหวังว่าจะไม่ได้หนีบตัวสติกเกอร์ขาดนะ <laughs> มาเรามาดูกันดีกว่านะฮะ ชึบนี่ใน1ซองก็ประกอบไปด้วยสติกเกอร์กี่ใบเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ใบนะฮะแบ่งเป็นสติกเกอร์แบบธรรมดาเนี่ย8ใบนะฮะแล้วก็เลเซอร์นะฮะเลเซอร์จะมีความวิบวับวิ้งวิ้งนะเห็นป่ะมีเหมือนแบบกากเพชรอยู่ข้างในเห็นไหมทั้งหมด4อันด้วยกันนะฮะรวมเป็น12อันนะฮะสำหรับสติกเกอร์นะฮะต่อ1ซองนั่นเองนะด้านหลังมันก็จะมีเลข number บอกนะนี่มีเลข number บอกซึ่งเราก็ต้องเอาไปแปะในสมุดให้มันตรงกับเบอร์ในสมุดเนี่ยในสมุดก็จะมีเบอร์อยู่เห็นป่ะนี่ ก็ต้องเอาสติกเกอร์มาแปะให้เบอร์มันตรงกันนะฮะ ต้องเอาแปะให้เบอร์ให้ตรงกันนะโอเคก็มีประมาณนี้นะสำหรับสติกเกอร์นั่นเองนะซึ่งอย่างที่บอกไปในตอนแรกนะฮะวันนี้เนี่ยเราจะมาแกะซองสติกเกอร์ทั้งหมด100ซองด้วยกันนะฮะก็ตามนี้เลยนะฮะแกะออกมาแล้วนี่ 100 ซองนะฮะมาดูกันว่า100 ซองนี้เนี่ยเราจะได้ เต็มสมุดสักเล่มหนึ่งไหมนะฮะแต่ก่อนที่จะไปแปะกันเนี่ยขอให้ดูรายละเอียดในสมุดสักก่อนนะฮะนี่ตัวสมุดก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะจักรวาลหุ่นยนต์ซูเปอร์เซนไตนะฮะนี่สะสมสติกเกอร์แลกฟรีการ์ดเลเซอร์4สีนะฮะแล้วก็ทองทั้งชุดนะแถมภาพโปสเตอร์ทุกเล่มนั่นเองนะฮะนี่มีโลโก้ซูเปอร์เซนไตแล้วก็ขบวนการโกเรนเจอร์นะฮะแล้วก็คิราเมเจอร์นะฮะพร้อมกับหุ่นยนต์เดนจิแมนหุ่นยนต์ของคิราเมเจอร์นะฮะนี่ด้านล่างก็จะมีเขียนไว้ด้วยว่าสุดพิเศษซูเปอร์เซนไตครบ44ขบวนการนะด้านหลังจะเป็นหุ่น3ตัวนี้เลยนะฮะนี่ยืนเด่นตระหง่าอยู่ตรงนี้เลยนะโอเคมาดูด้านในกันบ้างนะฮะ ด้านในเปิดมาหน้าแรกก็จะเป็นรายละเอียดของรางวัลที่เราจะต้องเอาไปแลกนะฮะเมื่อเราสะสมครบทั้งเล่มนะฮะนี่อันแรกก็จะเป็นสะสมสติกเกอร์ธรรมดาครบ2เล่มนะฮะแลกฟรี box set EX 1 ชุดนะฮะซึ่งมันก็จะมีการ์ดชุดพิเศษทั้งหมด32ใบนะ บวกการ์ดเลเซอร์ขอบสี13ใบบวกสมุดอัลบั้มใส่การ์ด1เล่มนะฮะนี่หน้าตาแพ็กเกจของเขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะนี่ เป็นกล่องแบบนี้นะฮะก็จะมีสมุดใส่การ์ดนั่นแหละนะฮะ1เล่มแล้วก็เป็นตัวการ์ดเลเซอร์นะฮะ13ใบแล้วก็ชุดการ์ดพิเศษ32ใบด้วยกันนะฮะก็ได้การ์ดมาพร้อมกับสมุดเลยนะฮะก็เอาไปใส่สมุดได้เลยนะนี่สุดยอดการ์ดที่มีเฉพาะนักสะสมมีโอกาสเป็นเจ้าของนะฮะอีกแบบหนึ่งก็ตามนี้เลยนะฮะเมื่อกี้เป็น EX นะอันนี้เป็น DX นั่นเองนะก็สะสมสติกเกอร์เลเซอร์ครบ1เล่มนะฮะจะต้องเป็นสติกเกอร์เลเซอร์ทั้ง240ภาพเท่านั้นนะฮะก็แปลว่าในเล่มนั้นทั้งเล่มเนี่ยจะต้องเป็นสติกเกอร์เลเซอร์เท่านั้นนั่นเองนะ สะสมสติกเกอร์เลเซอร์1เล่มหรือสติกเกอร์ธรรมดาครบ3เล่มนั่นเองนะฮะอันนี้จะใช้ธรรมดา2เล่มแต่ว่าอันนี้ใช้ธรรมดา3เล่มนะฮะหรือว่าจะใช้แค่เลเซอร์ก็ได้1เล่มนะแลกฟรี box set DX 1 ชุดนะฮะก็จะเป็นการ์ดเลเซอร์ทองชุดพิเศษ45ใบ บวกสมุดอัลบั้มใส่การ์ด1เล่มนะฮะนี่หน้าตาแพ็กเกจของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะหน้าตาคล้ายๆกันนะนี่2กล่องนะ หน้าตาคล้ายๆกันต่างกันแค่ลวดลายสีสันนิดหน่อยนะฮะอันนี้จะเป็นขอบสีขาวนะฮะนี่อันนี้จะเป็นขอบทองมาเลยนะฮะเห็นปะนี่ เป็นขอบทองมาเลยนะนี่ของข้างในก็จะมี อัลบั้มใส่การ์ดนะฮะสมุดใส่การ์ด1เล่มแล้วก็ตัวการ์ด45ใบนะฮะเป็นการ์ดเลเซอร์ทองชุดพิเศษเลยนะนี่ที่สุดแห่งการ์ดคือการ์ดทอง45ใบสุดยอดนักสะสมต้องมีมีมีนะฮะ ต่อมาก็นี่จะเป็น รายละเอียดนะฮะ ขบวนการซูเปอร์เซนไตนะฮะเรื่องราวความเป็นมาของเหล่านักสู้5สีและหุ่นรบนะฮะก็จะเป็นเหมือนประวัติความเป็นมานะฮะของขบวนการเซนไตนะฮะว่ามันเป็นมายังไงอะไรประมาณนั้นนะนี่ด้านนี้ก็จะเป็น ภาพหุ่นรบนะฮะของขบวนการคิราเมเจอร์นั่นเองนะฮะนี่สวยงามมากนะฮะตัวหุ่นมีไฟ อยู่ตามตัวด้วยนะฮะยืนฉากกลางคืนนี่สวยเลยนะฮะ นี่หน้าต่อมาก็จะเป็นนี่ระเบิดสีนะฮะถูกระเบิดขึ้นครั้งแรกในซีรีส์ขบวนการซูเปอร์เซนไตนั่นเองนะนี่ ก็ในภาพนี้ก็จะเป็นขบวนการไลท์แมนใช่ไหมไลท์แมนนะฮะ นี่5คนนะฮะแล้วก็จะเป็นส่วนของที่แปะสติ๊กเกอร์แล้วนะฮะนี่ก็จะมีช่องเอาไว้แปะนะฮะ1 2 3 4 5 6 7นะแล้วก็ ข้างๆช่องแปะสติ๊กเกอร์เนี่ยก็จะมีรายละเอียดนะฮะเป็นข้อมูลนะฮะของขบวนการแต่ละขบวนการนะนี่อย่างอันนี้ก็ขบวนการโกเรนเจอร์นะฮะนี่ มีทุกช่องทุกรูปนะฮะเป็นรายละเอียดนะก็จะมีรายละเอียดของตัวขบวนการนะฮะแล้วก็รายละเอียดของตัวหุ่นรบของขบวนการนั้นนะฮะ นี่นะฮะมีทุกหน้านะฮะทุกหน้าทุกช่องนะฮะขบวนการคิราเมเจอร์นะฮะเป็นขบวนการประจำปี 2020 นะฮะ blah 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 เป็นขบวนการลำดับที่ 44 blah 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 นะฮะแล้วก็ข้อมูลของหุ่นยนต์นะฮะคิราเมจินนะฮะเป็นหุ่นรบสูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่นะฮะเป็นข้อมูลของตัวหุ่นก็ตัวขบวนการนั่นเองนะนี่หน้านี้ก็จะมีบอกไว้ด้วยนะว่าจบโปรเจกต์จักรวาลหุ่นยนต์ซูเปอร์เซนไตแล้วจะมีเรื่องต่อไปนะฮะมีบอกใบ้ไปด้วยนะว่าจะมีเรื่องต่อไปแน่นอนนะแต่ว่าจะคืออะไรนั้นยังไม่มีการเปิดเผยนะฮะต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะฮะต่อจากเซนไตอาจจะเป็นไรเดอร์ก็ได้อาจจะเป็นอุลตร้าแมนก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะหรือว่าจะเป็นอนิเมะเรื่องอื่นๆก็ได้นะฮะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของสถานที่แลกรางวัลนะฮะแล้วก็วิธีการแลกนะฮะว่าไปแลกที่ไหนยังไงนะฮะส่งไปรษณีย์เดินทางไปด้วยตนเองที่ไหนอะไรยังไงนะฮะจะมีรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะฮะหมดแล้วนะฮะในเล่มนี้นะนี่โอเคเดี๋ยวเรามาแปะกันดีกว่านะฮะว่า100ซองที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะแปะครบสักหนึ่งเล่มไหมนะฮะทั้งธรรมดาแล้วก็เลเซอร์เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ โอเคฮะแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะทั้ง100ซอง100กล่องด้วยกันนะฮะนี่เป็นตั้งเลยนะฮะทางซ้ายจะเป็นสติ๊กเกอร์ธรรมดานะส่วนทางขวาก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ เลเซอร์นั่นเองนะฮะนี่ตั้งสูงมากนะฮะ นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มแปะกันดีกว่านะฮะมาดูกันว่าสติ๊กเกอร์ธรรมดานะฮะ1ตั้งนี้นะฮะจะแปะครบ1เล่มไหมนะฮะแล้วก็สติ๊กเกอร์เลเซอร์นะฮะตั้งข้างๆอีก1ตั้งนะฮะจะแปะครบ1เล่มหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะฮะว่ามันจะครบสักเล่มไหมนะในวันนี้นะมาฮะเรามาเริ่มแปะกันเลยดีกว่านะฮะกับตัวสมุดธรรมดาก่อนนะฮะธรรมดาก่อนนะนี่ธรรมดาเบอร์แรกนะฮะนี่เราก็ต้องดูเบอร์นะฮะนี่เบอร์25นะฮะ25อะไรเนี่ย ขบวนการเลยว่านะฮะเดี๋ยวก็เปิดหาเบอร์นะฮะ25นี่อยู่หน้านี้นะฮะนี่เป็นขบวนการซันวอลแคนนั่นเองนะฮะนี่เบอร์25ก็เป็นเบอร์นี้เลยนะฮะนี่นะเราก็แกะแล้วก็แปะลงไปนะฮะให้มันตรงเบอร์ตรงช่องของเขานะฮะแปะตรงๆนะฮะจะได้สวย นี่นะฮะแปะลงไปเลย นี่นะฮะเรียบร้อยแล้ว1เบอร์ เบอร์ต่อมาฮะ23ใกล้ๆกันเลยนะฮะนี่เป็นหุ่นยนต์เป็นขบวนการเดียวกันเลยนะฮะเมื่อกี้เป็นตัวขบวนการแต่อันนี้เป็นหุ่นยนต์ประจำขบวนการนะฮะเบอร์23เป็นหุ่นซันวอลแคนโรโบนะฮะเป็นหุ่นประจำขบวนการของขบวนการซันวอลแคนนั่นเองนะฮะนี่นะฮะเบอร์23เป็นตีนนะฮะตีนเป็นตีนขาข้างซ้ายนะฮะแล้วก็แปะไปเลยนะฮะนี่ พยายามแปะให้แปะซะแล้วไปแปะซะแล้วนะฮะพยายามแปะให้ตรงนะฮะจะได้สวยๆนะฮะนี่เรียบร้อย เบอร์ต่อมานะฮะนี่ โกโกไฟนะฮะเบอร์102โอ้โหข้ามไปค่อนข้างไกลเลยนะฮะรอบนี้112โกโกไฟนะฮะขบวนการนักกู้ภัยนะฮะ น่าจะเป็นขบวนการเดียวเลยละมั้งนะที่เล่นแบบแนวธีมแบบกู้ภัยใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะ เป็นแบบหน่วยกู้ภัยคอยช่วยเหลือประชาชนนะฮะสำหรับโกโกไฟของเรานะฮะนี่เปิดต่อมาฮะ175โกบัสเตอร์ขบวนการจรชนโกบัสเตอร์นั่นเองนะฮะ นี่175 175นี่เลยนะฮะ ขบวนการโกบัสเตอร์ เป็นซีกซ้ายนะฮะอันนี้เป็นซีกซ้าย นี่เป็นซีกซ้ายเราก็แปะไป เบอร์ต่อมาฮะ100เอ้ยไม่ใช่100 225นะฮะ225เป็น ลักษณะเป็นเหมือนหน้าแข้งนะฮะหน้าแข้งของหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะฮะแต่ดูจากสีสันแล้วเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ตัวไหนไปไม่ได้นอกจากหุ่นยนต์ประจำขบวนการคิราเมเจอร์นั่นเองนะฮะอย่างคิราเมจินนะ เป็นตัวหน้าแข้งของเขาเลยนะเป็นน่องของเขา ป๊าบนี่เรียบร้อยนะฮะ อันต่อมา156นะฮะเป็น ส่วนลำตัวส่วนครึ่งบนนะท่อนบนของ โกออนเจอร์นะฮะเป็นหุ่นรบของโกออนเจอร์156แล้วก็ย้อนไปนะย้อนไป156 156นี่เลยนะฮะ Engine O นะฮะเป็นหุ่นประจำขบวนการโกออนเจอร์นั่นเองนะฮะขบวนการจักรกล นะ นี่ เป็นขบวนการที่ สีเหลือง น่ารักแล้วก็สวยอีกเรื่องหนึ่งเลยนะฮะสำหรับขบวนการนี้นะฮะโกออนเจอร์เบอร์ต่อมา1เอ้ยไม่ใช่1 201นะฮะ201นี่ เป็นขบวนการคิวเรนเจอร์นะฮะ นี่เป็นขบวนการที่สมาชิก หลักๆเนี่ยเยอะมากๆนะตั้ง9คนเลยนะ แล้วก็จะมีตัวเสริมตัวอะไรอีกนะฮะเป็นตัวสีแดงอีกตัวหนึ่งสีฟ้าสีม่วงนะฮะรวมๆแล้วประมาณ 12-13 ตัวนี่แหละนะถ้าจะไม่ผิดนะฮะ เบอร์ต่อมาโอ้โหใกล้กันเลยฮะ202ฮะเป็นอีกครึ่งซีกนะฮะเป็นอีกซีกหนึ่งของคิวเรนเจอร์นะฮะนี่เบอร์ติดกันเลยนะนี่ ป๊าบแปะไปเลยนะฮะ โอ้โหงานยากแล้วแบบนี้นะฮะต้องแปะแปะแปะอีกแล้ว <laughs> ไปแปะอีกแล้วนะฮะต้องแปะให้ตรงนะฮะนี่ สวยสวยสวยนะก็คร่าวๆประมาณนี้นะฮะสำหรับเล่มธรรมดานะฮะเดี๋ยวผมขอตัวไปแปะให้มันครบๆก่อนนะฮะที่ผมเปิดมาเนี่ยนะทั้งกองเนี่ยขอตัวไปแปะให้มันครบๆก่อนแล้วกันฮะแล้วค่อยมาสรุปกันท้ายคลิปว่ามันเต็มหรือว่าไม่เต็มนะฮะแต่ก่อนที่จะไป ดูกันเรามาดูเล่มนี้ก่อนนะฮะกับเล่มเลเซอร์นะฮะนี่ เล่มเลเซอร์ก็เหมือนกันเลยนะฮะไม่ได้ต่างกันเพียงแค่ตัวสติ๊กเกอร์เนี่ยมันจะ อย่างที่บอกไปนะตัวสติ๊กเกอร์มันจะมีความวิบวับต่างกันนะฮะนี่เห็นไหมอันนี้ธรรมดา อันนี้เลเซอร์นะฮะมันจะมีความวิบวับนะที่ฉากหลังเห็นไหมจะมีกากเพชรแล้วก็ตัวขอบเนี่ยจะเป็นขอบสีทองด้วยเนี่ยเห็นไหม จะเป็นขอบสีทองด้วยนั่นเองนะฮะนี่คือความแตกต่างของเลเซอร์กับธรรมดานั่นเองนะฮะแต่ว่าตัวสมุดด้านในเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะฮะแล้วก็แปะให้มันตรงเบอร์เหมือนกันเลยอย่างอันนี้98ใช่ไหมแล้วก็หาเบอร์98แล้วก็แปะไปบนเบอร์98นะฮะก็เหมือนกันเลยนะฮะวิธีการแปะวิธีการติดนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปแกะแล้วก็แปะให้มันหมดก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมาสรุปกันท้ายคลิปเนาะ โอเคฮะก็แปะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทั้ง2เล่มทั้งธรรมดาแล้วก็เลเซอร์เลยนะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือจำนวนของสติกเกอร์ที่มันซ้ำฮะซึ่งตัวสติกเกอร์ธรรมดาที่มันซ้ำเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลองเอาไม้บรรทัดเนี่ยวัดดูนะฮะจะมีความสูงถึง 10.5 เซนติเมตรเลยนะฮะจากเดิมตอนแรกเนี่ยมันสูง14 เซนนะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยผมไม่ ได้วัดให้ดูนะฮะพอดีผมไปวัดมาหลังกล้องนะฮะแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนแรกเนี่ยมันสูง14 เซนนะฮะตอนนี้ลดลงมาเหลือ 10.5 นะฮะเรียกได้ว่าลดลงไปไม่ถึงครึ่งฮะหรือก็คือเกินมากกว่าครึ่งนั่นเองนะซ้ำมากกว่าครึ่งเลยนะฮะส่วนสติกเกอร์เลเซอร์ฮะจากเดิมตอนแรกเนี่ยมันมีทั้งหมด 11.5 ฮะความสูงทั้งของมันนะตอนนี้ลดลงมาเหลือ6 เซนนะฮะ6 เซนก็ครึ่งครึ่งนะฮะประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะฮะที่มันหายไปนะฮะแล้วก็ที่ซ้ำนะฮะก็ประมาณครึ่งครึ่งนะ ก็เรียกได้ว่าซ้ำค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะฮะทีนี้เรามาดูดีกว่านะฮะว่า2เล่มนี้เนี่ยหลังจากที่เราแปะไปแล้วเนี่ยมันขาดเหลือมากน้อยยังไงบ้างนะฮะเริ่มจากอันธรรมดาก่อนเลยนะฮะอันธรรมดาเนี่ยต้องบอกว่าเกือบครบนะฮะเกือบครบเลยนะฮะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ นี่หน้านี้เต็มนะฮะ หลายๆหน้าก็เต็มนะฮะจะมีบางหน้าเท่านั้นนี่อย่างหน้านี้เนี่ยเบอร์27ขาดนะนี่หลายๆหน้าก็ครบนะฮะเรียกว่าเกือบเต็มเลยนะฮะสำหรับตัวเล่มสติ๊กเกอร์ธรรมดานี้นะฮะ นี่อันนี้ขาดนะฮะ191 195นะฮะซึ่งมันจะมีทั้งหมด240 เบอร์ใช่ไหมนี่239ก็ขาดนะมันมีทั้งหมด240 เบอร์ซึ่งเบอร์ที่ขาดเนี่ยจะมีทั้งหมด12 เบอร์ด้วยกันนะฮะนั่นเท่ากับว่าทั้งหมดที่เราแปะไปเนี่ยทั้งหมด228 เบอร์นั่นเองนะฮะก็ขาดไป12 เบอร์นั่นเองนะสำหรับเล่มธรรมดานะฮะเรียกได้ว่าเกือบครบกันเลยทีเดียวนะฮะเล่มนี้นะ ส่วนเล่มเลเซอร์นี่เล่มเลเซอร์ที่แปะสติ๊กเกอร์เลเซอร์อันนี้เนี่ยขาดเยอะนะฮะขาดค่อนข้างเยอะเลย นี่เปิดมาหน้าแรกนะฮะหน้าแรกก็ขาดซะแล้วนะฮะ3 6 7นะฮะขาดเยอะนะฮะอันนี้เลเซอร์นะนี่โหแหว่งไปเยอะเลยนะฮะนี่หน้านี้เพียบเลยนะ นี่ แหว่งเยอะเลยนะฮะสำหรับเล่มเลเซอร์ซึ่งเล่มเลเซอร์ก็มี240เบอร์เท่ากันนะฮะนี่240เบอร์เท่ากันซึ่งเล่มเลเซอร์เนี่ยมีอันที่ขาดเนี่ยทั้งหมด51เบอร์ด้วยกันนะ51เบอร์แปลว่าที่เราแปะไปเนี่ยมีทั้งหมด189เบอร์นะฮะจาก240เนาะขาดไป51นะฮะก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรเลยนะฮะสำหรับเล่มนี้นะก็เบอร์ที่ขาดอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปหาแลกหา trade หรือว่าหาซื้อมาแปะเพิ่มก็ได้นะฮะค่อยๆตามหาไปเดี๋ยวก็ครบนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะตัวสมุดแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์สำหรับแปะนะฮะก็มีประมาณนี้นะอย่างที่ให้ดูไปนะฮะก็เดี๋ยวค่อยไปตามหาตามแลกสติ๊กเกอร์เบอร์ที่เหลือมาแปะต่อให้มันครบนะฮะจะได้ไปแลกของรางวัลกันนะถ้าเกิดว่าได้ของรางวัลมาเนี่ยถ้าเกิดว่าตามเก็บจนครบแล้วก็แลกได้เนี่ยทั้ง ชุดเนี่ย EX นะฮะแล้วก็ DX นะฮะถ้าเกิดว่าสามารถตามเก็บสติ๊กเกอร์จนครบแล้วก็ผมเนี่ยสามารถแลกมาได้เนี่ยก็จะเอามา รีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่า EX กับ DX เนี่ยมันแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างนะฮะก็เอาไว้รอวันนั้นมาถึงก็แล้วกันนะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ